สวัสดีครับ FC สาวน้อย FC อิหล่าอุ๋งอิ๋ง เป็นจังไดครับพี่น้อง เมื่อคืนได้ฟังจบบ่เพลง <laughs> สาวส่ำน้อยคอยฮักพี่น้อง โอ้ย ขนาดอีหล่าบ่ทันได้เกินเสียงแฮงนะครับพี่น้อง ก็คืออีหล่ายังแบบว่า ดับๆไว้อยู่ครับพี่น้องเนาะ เห็นเว้าอยู่ว่าเสียงบ่ทันสูงพอ ก็คือดับๆไว้อยู่ เป็นแบบว่าบ่ทันจริงจัง เพราะบ่แม่นแค่ฮ้องให้ฟังซื่อๆครับ บ่ได้จริงจังครับ แต่ก็ถ้าเบิ่งอีหล่าเนาะ ถ้าเบิ่งอีหล่าตอนอีหล่าอัดว่าสิอัดมื้อใด และสิปล่อยมื้อใด คิดว่าสิเร็วอยู่ดอกครับพี่น้อง จั่งใดเฮาก็ติดตามไปเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ คอยติดตามกดไลค์กดแชร์เนาะครับพี่น้อง เว้ากันแล้วก็ได้ฟังเมื่อคืนนี่ ถึงสิบ่สุดก็ตามเนาะพี่น้องเนาะ ม่วน ฟังแล้วม่วนครับพี่น้อง ผมเชื่อว่าคันอีหล่าฮ้องออกไอ้อัลบั้มแล้วเนี่ย ออกเทปแล้ว หรือออกไอ้ยูทูบแล้วเนี่ย ผมเชื่อว่าทุกคนสิเอาไปฮ้องในร้านหมอลำเนี่ย หน้าฮ้านเนาะ หน้าฮ้านหมอลำเนี่ย รับรองว่าสู่วงสิเอาไปฮ้องแท้ครับพี่น้อง เพราะหยัง มันเป็นเพลงที่ฮิต ที่เป็นต่อไปมันก็สิเป็นเพลงที่ฮิต เพลงที่ติดตาม เพราะคนเบิ่งหลายจั่งซี้ เบิ่งหลายจากอีหล่านะครับพี่น้อง ถ้าเบิ่งโลดครับพี่น้อง มื้อหนึ่งนี่รับรองว่าล้าน ล้านขึ้นแน่นอนนะครับพี่น้อง เฮาลุ้นเฮาซอยกันนะพี่น้อง พี่น้องเนาะ จั่งใดเฮาก็ซอยกันเนาะ ซอยกันไปเปิด ไปฟังให้มัน 1 วัน 1 ล้านน่ะ แล้วก็ให้ติดหนึ่งมาแรงนำเนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดก็ซอยกัน ซอยสนับสนุนอีหล่า ซอยคอย ซอยดัน ซอยเชียร์ นี่แหละครับพี่น้อง มื้อใดมันจังหวะดีก็อีหล่าก็สิคงสิไปอัด ช่วงนี้อีหล่าก็คงยังบ่มีเวลา ยังเป็นไปตามอันนั้น บ่มีหม่องที่แบบว่าสิเหมาะที่สิไปอัดเสียงสิเนาะ ก็ตาติดตามตัดเบิ่ง แล้วก็เบิ่งก็ โอ้ย เมื่อคืนก็คือเก่าอะพี่น้อง คนก็หลายคือเก่านะพี่น้องเนาะ อีหล่าก็เฮ็ดโตแบบจั่งใดอะ บ่ซีเรียสหยัง บ่หยังเลย ออกไปถ่า FC อยู่หน้าเวทีจั่งซี้ คอยไปนั่งไปถ่า FC มาถ่ายรูป FC มาเบิ่งจั่งซี้ โอ้ยเนาะพี่น้อง เบิ่งแล้วก็มีความสุขครับพี่น้องเนาะ เบิ่งมื้อใดก็มีความสุขมื้อนั้น จั่งใดก็เฮาก็ติดตามไปเรื่อยๆเนาะ ก็มีโปรแกรมหลายอยู่ครับพี่น้อง โปรแกรมของอีหล่าก็ มื้อนี้ก็อยู่ไอ้นั่นเด้อครับ อยู่พัทยาสาย 3 เนาะพี่น้องเนาะ พอพัทยาสาย 3 แล้ว พัทยาสาย 3 แล้ว ก็สิมาแถวบ้านเฮานะครับพี่น้อง มาไอ้ตลาดเสรีสาย 5 โอ้ย ใกล้แล้ว ใกล้แล้วพี่น้องเอ้ย ใกล้มาถึงมื้อแล้ว <laughs> วันที่ 8 กับตลาดเสรีสายหาเนาะแล้ววันที่9ก็คอยติดตามมาอยู่ไส เนาะอยู่ไสก็เพราะว่าเห็นบอกในนั้นแล้วมันบ่ทันมีโปรแกรมครับพี่น้องครับแต่จังได๋เฮาก็คอยติดตามคอยเบิ่งคอยแย่งนำกันเนาะ แล้วก็ มีไอ้วันที่26ที่ไผอยู่ไกลอุดรเนี่ยเนาะเห็นบอกว่า ไอ้ของไอ้ สาลายเนาะสาลายเฒ่าแก่น้อยเนาะพี่น้องเนาะก็ใครอยู่ไกลตรงนั้นก็คอยติดตามไปเบิ่งเด้อไปเชียร์อีหล่าไปซอยสนับสนุน เห็นบอกว่ามีเงินสดอะไรยัง50,000 บาทนี่ครับรางวัลอีกมากมายนะครับพี่น้อง เห็นคืออยู่โคราชก็แจกครับพี่น้องแจกเท่าไหร่อ่ะ 3,000 4,000 2,000สิ คือแจกตลอดนะครับพี่น้องเนาะเนี่ยแหละซาลายเท่าแก่น้อยก็จังได้ก็ใครอยู่ไกลก็สิได้ไปเบิ่งไป สนับสนุนอีหล่าไปคอย เบิ่งอีหล่าก็คอยเชียร์ล่ะพี่น้องเนาะก็คือได้มือคนใดที่คอยได้ไปซื้อบัตรจังซี่ เขาก็ทอกับว่าไปสนับสนุนอีหล่าซอยเชียร์ซอยดันให้คนฮู้ว่าอีหล่านี่เป็นจังไดเก่งอีหลีบ่ซั่นเนาะ ก็ จังไดเฮาก็คอยติดตามไปเบิ่งเอาใครอยู่ใกล้ ส่วนผมก็คงสิบ่ได้ไปเนาะพ่อน้องเพราะว่าศรีสะเกษอุดรมันไกลเกิน <laughs> มันไปบ่ถึงเลยครับพี่น้อง แล้วก็ มีอีกอย่างหนึ่งครับพี่น้องก็วันที่1พฤศจิกายนเนี่ยก็ใกล้จะถึงแล้วเด้อครับพี่น้องเด้อมื้ออีหล่า ทอดกฐินเนาะอยู่บ้านอีหล่าแล้วก็มีงานมีวงของอีหล่านำไป เล่นอยู่นั่นก็อีหล่าก็ไปเล่นอยู่นั่นแหละแล้วก็ไผ อยู่ไกลอยู่ไกลก็ติดตามไปเบิ่งเนาะส่วนผมถ้าเบิ่งเหตุการณ์ก่อนครับพี่น้องว่าสิเป็นจังใดต่อสิได้ไปบ่หรือว่าสิจังใดก็คอยเบิ่งคอยเดี๋ยวก็ถึงมือก็สิฮู้ว่าได้ไปบ่นะครับพี่น้องเพราะว่า มันก็อยู่ไกลเติบแล้วครับพี่น้องเว้นแต่ว่ามีอยากไปกลับบ้านอยู่ครับอยากกลับบ้านหาพ่อหาแม่อยู่ก็คอยเบิ่งนะครับว่าสิได้ไปบ่คันได้ไปก็โอ้ยมีจะดีใจหลายแล้วครับพี่น้องคันได้ไปเนี่ยคันมีเงินมีของพ่อที่จะเดินทางต่อสิ ก็อยากไปหาแม่หาพ่อนั่นละ แล้วก็ทางคันได้กลับไปก็ผมก็สิได้ไปหาอีหลาอยู่บ้านอีหลาเนาะอยู่ใกล้ๆแถวนั้นเพราะว่าอยู่ศรีสะเกษคือกัน ก็เฮาก็คอย กับไผก็คอยซอยเฮ็ดบุญเด้อครับพี่น้องซอยเฮ็ดบุญนำอีหลาก็มื้อกระทอกฐินวันที่1ที่1พฤศจิกเนาะก็ไปทักไปได้ครับก็ แบบ เฟซบอทเฟซบ่าวโทนก็ได้ครับพี่น้องทักไปก็ไปซื้อบัตรซื้อตั๋วเห็นบอกว่าบัตรก็ประมาณ120 บาทนะครับพี่น้องเนาะ120 บาทบัตรเฮ็ดบุญถึงไผสิบ่ไปก็บ่เป็นหยังครับบ่ไปเป็นหยังครับซอยกันเนาะซอยกันเฮ็ดบุญซอยกันสนับสนุนอีหล่าก็ซอยกัน เฮ็ด ศาลาหรือว่าเฮ็ดวัดหรือเฮ็ดอีหยังนั่นครับพี่น้องที่เฮ็ดบ่ทันแล้วก็เขาสิซอย เฮ็ดให้มันแล้วก็จั่งใดเฮาก็ไผที่มีทุนมีหยังก็คอยไปสนับสนุนน่ะ ไปซอยทำเฮ็ดบุญเนาะ ผมเชื่อว่ามื้อนั้นน่ะ มื้อวันที่ 1 น่ะ คนสิหลายอีหลีครับพี่น้อง คนสิหลายคักเลยล่ะ ผมว่า ถ้าเบิ่งโลดครับพี่น้อง คนนี่ โอ้ย สิแน่นคัก เพราะว่าหยัง คนตอนเนี้ยก็คือเว้าง่ายๆ ก็คนรู้จักอีหล่าหลายแล้ว รู้จักอีหล่าหลายแล้วเนาะ มันก็ไผๆ ก็ฮัก ไผๆ ก็มา คือล่าสุดนี่ก็มีคำว่าอีหล่าอุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋งเนี่ยก็มา ได้ถืก ได้โชคได้ลาภเนาะ ได้โชคได้ลาภแล้วมา ก็มาเอาเงินมาให้อีหล่าคือเก่าอะพี่น้อง <laughs> บ่ว่าแต่หม่องใดครับพี่น้อง อีหล่านี่ก็นั่งรับเก็บเห็ดอย่างเดียวครับ หน้าเวทีเนี่ย ที่ว่าเก็บเห็ดเก็บเงินนี่แหละครับพี่น้อง FC ก็บ่พลาดครับ มื้อใด FC บ่ได้มาให้อีหล่าเนี่ยบ่ได้ครับ ต้องเอามาให้ ทุกคนเห็นหน้าอีหล่าแล้วมันก็มีแต่ความฮักความแพง มีแต่ความแบบเอ็นดูเนาะ ด้วยความน่าฮักของอีหล่า ด้วยโตน้อยๆ ก็คือบ่คือไผอะครับพี่น้อง โตน้อยๆ เนาะ ผิวใสๆ แน่นั่นน่ะ เว้าก็หน้าตาน่าฮัก เว้าเก่งสิ เว้าดีนะ ในแง่ชอบถามหาพ่อๆ แม่ๆ พ่อฮักแม่ฮักอยู่เรื่อยครับพี่น้องเนาะ จั่งใดก็ตามครับพี่น้อง อย่าลืมมากดไลค์กดแชร์ติดตามช่องเน็ต ช่องแท็กซี่หลงทาง ชาแนล หรือช่องแท็กซี่ ช่องใหม่แน่เด้อครับพี่น้อง ได้ติดตามให้แน่ พอสนับสนุนให้แน่ ถึงอาจสิเว้าบ่เก่ง ก็พยายามเว้าไปเรื่อยๆ สิพยายามไปฝึกฝน ว่าวิธีใดถึงสิได้แบบนี้เนาะ ก็ยังว่านะ ค่อยๆ เป็นค่อยๆ ไปครับพี่น้องครับ สาเหตุก็บ่มีหยังนะครับพี่น้อง ก็เว้าบ่ทันเก่งนั่นล่ะ ก็สิฝึกเว้า คนที่มาเบิ่ง บ่ได้มาเบิ่งก็คือเว้าบ่ทันเก่งครับพี่น้องครับ จั่งใดก็ขอบคุณหลายๆ FC สาวน้อย FC หล่าอุ๋งอิ๋งครับ มื้อนี้ก็สวัสดีครับ